ก่อนนะฮะแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่
ค่ะ
เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับน่ารักจริงๆครับผมขอบคุณมากๆส่วนชีวิตเปลี่ยนไปยังไงนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เปลี่ยนไปมากครับเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตเกิดมาเดินไปไหนไม่เห็นจะเคยมีคนกรี๊ดสักที
อ่า
วันนี้ฮะมีกำลังใจดีๆที่คนเราส่งมาให้ด้วยเสียงกรี๊ดขอดังๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม นี่คือกำลังใจที่ดีของพวกเราเดอะสตาร์จริงครับ
ค่ะ โอ้โหแฟนคลับเยอะมากนะคะอย่างที่เห็นป้ายไฟคุณตั้มนะคะแล้วก็คำถามต่อมาเลยอยากให้คุณตั้มค่ะร้องเพลงท่อนฮุกแล้วจินตนาการว่าเนี่ยมีแฟนฉันมาในงานวันนี้ด้วยหรือว่าจินตนาการเป็นหนูก็ได้
ได้ครับ อ๋อ
ล้อเล่นนะ
ได้ได้ได้
เออ
ให้ทุกคนครับผม
ให้ทุกคน
ได้ครับ
จัดไปค่ะท่อนฮุก
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้ เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ ได้เท่าที่ฉันรัก เธอ ขอบคุณครับ
โอ้โหเพราะมากนะคะในอัลบั้มว่าเพราะแล้วเนี่ยร้องตัวจริงยังเพราะกว่าอีกเลยคุณตั้ม
ขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็อยากถามว่าเพลงเดียวเพลงแรกในชีวิตอย่างเพลงจะรักจนกว่าจะรู้ตอนที่เข้าห้องอัดเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแบบสวิวสยิวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะฮะ
อ่าค่ะ
แล้วจริงๆเพลงนี้สำเร็จได้จริงๆแล้วเพราะว่ากำลังใจจากแฟนคลับหลายๆคนนะครับที่ส่งกำลังใจมานะฮะแล้วก็ช่วยเชียร์มาตลอดเพลงนี้บอกเลยว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ว่า
สำเร็จได้เพราะพวกคุณจริงๆขอบคุณมาก